ถ่ายดอกไม้
ถ่ายผมหน่อยดิ ก
อ้าว
ด
ที่ถ่ายอยู่ข้างล่าง นี่
อันนี้ดอกนี้ก็เป็นยานะเนี่ยดอก
ดอกน้ำแน่
ว่านล้างจืด
อ๋อฝรั่งเศสนะ
ล้างจืด
ภาษาลาวเอื้นไว้
ดอกน้ำแน่
น้ำแน่
นี่ดอกน้ำแน่
นี่โดนยาพิษโดนยาอะไรนี่ฉันอันนี้เข้าไปนี่
อ๋อล้างจืดล้างจืด
ดอกน้ำแน่นะ
ถอนพิษได้หมดเลย
มันล้างจืดใช่ไหมเนี่ยล้างจืดล้างจืด
ล้างจืด
ล้างจืดนั่นแหละ
เนี่ยถอนพิษไข้ถอนพิษยาอะไรได้หมด
นี่ก็มีรังผึ้งอยู่เนี่ย
นางเพิ่งอ่ะ
รังผึ้งออกมันออกแล้ว
อ๋อเอาไปแล้ว โอ้เป็นบ้านธรรมชาติ ฮะ
โยมสมจิต
นี่เป็นเจ้าภาพใหญ่
เมืองฟอร์ตไมล์
คุณโย มจอนคุณโยมจอนเป็นเจ้าของบ้านฟอร์ดไมเยอร์
บ้าน ร่มรื่น ร่มรื่น
นี่หน้าตา
ทำที่ตรง
หน้าตาอย่างนี้อ่ะเอาเดี๋ยวออกให้หมด <laughs>
จงกรม นี่จะได้เห็นชัดๆมาทางแดดนี่โอเค
มาทางแดด
เนี่ยเห็นชัดเลย
เอาทิวทัศน์ทั้งทีเลย มาบ้านหลังบ้าน
มันเยี่ยมบ้านมีจำมาสิทธิ์ก็มามันเยี่ยมบ้านเนี่ยนี่
ชอบมากนี่
อันนี้สุดยอดเลยคือแสงมันพอเนี่ยอันเนี้ยตัวนี้มืดนี่
แสงตัวนี้มัน
แสงพอดี
แสงพอดีละ
นี่นะอันนี้เห็นชัดเลยเนี่ย
งาม
โยมพามาดูทางจงกรมลอยฟ้า
เราจะได้สาธิตการเดิน
ชอบมากเลย
น่ะ
จงกรม
นี่เดี๋ยวได้ไอเดียจะไป
สวด
จะสาธิตการเดินจงกรมให้ดู
ทำที่วัด
<laughs> ผมสวดมนต์ลอยฟ้า
สาธิตจงกรม
แต่ต้องเดินอย่างมีสตินะจงกรมเดินอย่างมีสติถ้าเผลอหลับก็
ไปพิเศษตอนไหนไหม พิเศษตัวนี้เดี๋ยวได้ไหม ตัวนี้นะคะนี่เดี๋ยวได้ไหมตัวนี้
เอา
ทางนี้มาทางนี้
คุณย้อน
ท่านไปเดินท่านไปเดินให้
มาลองเดินดูสักรอบ
เนี่ยท่านไปเดิน
ไปเดินแต่ถ่ายให้ ตอนนี้มันกำลังเดินจงกรมอยู่ เดินจงกรมลอยฟ้า มีที่เดียวใน อเมริกา <laughs> มีที่เดียวในโลกก็ว่าได้เนี่ย
มีที่เดียวในโลกที่อื่นไม่มีแล้ว
ใช่ เดินจงกรมลอยฟ้าเห็นไหมเนี่ย
ที่เดียวในโลก
เนี่ยเดินจงกรมลอยฟ้า ลอยฟ้าได้เลยเดินจงกรมก็ลอยฟ้าเลย จงกรมลอยฟ้า